It's a wedding. We're having a
18-27มิถุนายนนี้นะครับงาน127ปีอำเภอบ้านนาเดิมใช่ไหมพี่วราน
ใช่แล้วใช่แล้ว
18-27ปีเลยแต่พี่วรานวันเปิดห้านมาเลยนี่วันเปิดห้านเปิดห้าน
18
วันที่18นี่วันเย็นนะตี 4ชุมขบวนแห่ขบวนริ้ว4ตำบลเอา
ครับ ที่ตำบลพิธีเปิดงานการแสดงกองเด็กนักเรียนและแม่บ้าน
โอ้19ไอ้เลย
19รำวงเวียนเวียนครอกกับวงเวียนครอกซี่นาผู้
ซีนาโพอันนี้เป็นโครงการกุศลนะแม่ขยใจให้หมอแม่อำเภอทั้งหมดเลย
20กับวงผ้าโลกับ
เวน วงตับอา
ปะทะกับวงทับห้า
อ๋อครับ21กลางวันประกวด
21กลางวันประกวดไก่สวยงาม
ไก่ช่วยห้าม ปืนพ้นกันทางการเกษตรกลางคืนประกวดนู่น้อยย้อนยุค
ย้อนยุค
วันที่22นี้ก่อนเสิร์ชใหญ่
วงบิ๊กไซปะทะก้อยกินนารี
และกันแน่นอรวันน้องแน่นนุ่มออยชูนะครับ3ศิลปิน22
เอ็นอรวัน
23
23วงซัมบก
สันบอก24ไอ้นี่ต้องมาให้ได้กับประกวด
แม่ไม้
เอาประกวดแบบไม้ประกวดเต้นบาสลุกเอาใหม่ๆกันโอ้ร้อย25เบาไว้เลยเบาเลยเบาเลย
25ควันใจกล้องคุณตัวไปตอนนี้นะครับมาแรงเบาวี
โอ้โหนึกว่าเบาว่าลานยีบุก
หยิบอก
<laughs> ยีบุก เบา
เบานิ่งหนุ่มไพ่โชว์
เล็ก ปิดท้ายด้วยศิลปิน
วงบีบิดัก
เบบี้ดัก
กับน้องก๊อฟและเตยวิริยะ
เตยวิรายานะ
เตยวิริยะนะครับมาให้ได้นะครับอย่าพลาดนะครับสนามนี้สวยสวย
ครับ 18-27มิถุนาสนามหน้าที่ว่าการ
อำเภอ
อำเภอบ้านนาเดิมอย่าพลาด